สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นโปรตีนนะครับ โปรตีนวีแกนนะครับ โปรตีนวีแกน เป็นโปรตีนจากพืชนะครับ เป็น multi plant protein นะครับ ก็ส่วนผสมของโปรตีนนะครับ 1 กล่องนะครับ ก็จะมีประมาณ 30 ซองด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นซองนี้ครับ เป็นแพ็กเกจ ง่ายๆนะครับ ก็มีโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลืองจากอเมริกานะครับ แล้วก็มีถั่วลันเตานะครับ ผสมแคลเซียมนะครับ วิตามินดีนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ 1 ซองมีโปรตีน 11 มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็ให้สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่ร่างกายเสียไปนะครับ ครับวันนี้ก็ลมแรงนิดนึงครับ รสชาติดีมาก ถ้าทุกเพื่อนๆอยากสลิมนะครับ แล้วก็มีกล้ามเนื้อนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ รสชาติดีมีประโยชน์นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคา 1,100 บาทนะครับ ต่อ 1 กล่องนะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วถ้าสมาชิกนี่จะลด 25% ก็คือประมาณ 830 บาทครับ ลดแล้วนะครับ ยังไงลองไปชิมกันนะครับเพื่อนๆ